สะระแหน่นะคะ ไม่มีสะระแหน่ วันนี้ไม่มีสะระแหน่ก็ใส่ต้นหอมสะระแหน่นะคะ ไม่มีสะระแหน่ วันนี้ไม่มีสะระแหน่ก็ใส่ต้นหอมกับข้าวกันนะคะทำกับข้าวกันนะคะทำลาบหมูกันนะคะ วันนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่หอมซอยนะคะ วันนี้ไม่มี คนคนให้ข้าวคั่วละลายเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเอาพริกป่นมาใส่นะคะ โดยลาบทำไม่ยากนะคะ เพราะว่า เราใช้หมูไปนะคะ ใช้หลานไปเอาข้าวคั่วเอาไปเอาพริกป่นให้เขาก็ไม่ไปเอานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องได้ลุกไปเอาเองแน่ๆเลย นี่คือหอมที่เราซอยอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวถ้าคนคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน พอใส่ ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลา ทุกอย่างแล้วถึงจะใส่หอมซอยอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวถ้าเกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่คนคนให้ข้าวคั่วละลายเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเอาพริกป่นมาใส่นะคะ โดยลาบทำไม่ยากนะคะ เพราะว่า เราใช้หมูไว้นะคะ รอเดี๋ยวไปเอาพริกป่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะคะ คนคนให้ข้าวคั่วละลายเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเอาพริกป่นมาใส่นะคะ โดยลาบทำไม่ยากนะคะ เพราะว่า เราใช้หมูไปนะคะ ใช้หลานไปเอาข้าวคั่วเอาไปเอาพริกป่นให้เขาก็ไม่ไปเอานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องได้ลุกไปเอาเองแน่ๆเลย นี่คือหอมที่เราซอยนะคะ ใช้หลานไปเอาข้าวคั่วเอาไปเอาพริกป่นให้เขาก็ไม่ไปเอานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องได้ลุกไปเอาเองแน่ๆเลย นี่คือหอมที่เราซอย มันไม่ยุ่งยากนะคะ การทำลาบ ทำง่าย ลาบเป็นอาหารที่ทำง่ายที่สุดนะคะ แค่เราทำเนื้อหมูให้สุกแล้วก็ไปเอาพริกป่นก่อน ลืมนะคะ ลืมหยิบมาเนาะ ใช้ตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่ลุกสักทีนะคะ ตัวเล็กก็ไม่ลุกไม่ขยับไม่ขยื่นนะคะ เกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่สะระแหน่นะคะ ไม่มีสะระแหน่ วันนี้ไม่มีสะระแหน่ก็ใส่ต้นหอมอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวถ้ามันไม่ยุ่งยากนะคะ การทำลาบ ทำง่าย ลาบเป็นอาหารที่ทำง่ายที่สุดนะคะ แค่เราทำเนื้อหมูให้สุกแล้วก็ไปเอาพริกป่นก่อน ลืมนะคะ ลืมหยิบมาเนาะ ใช้ตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่ลุกสักทีนะคะ ตัวเล็กก็ไม่ลุกไม่ขยับไม่ขยื่นนะคะ ยายก็ต้องได้เดินไปเอาเองนะคะ การทำลาบอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวถ้าคนคนให้ข้าวคั่วละลายเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเอาพริกป่นมาใส่นะคะ โดยลาบทำไม่ยากนะคะ เพราะว่า เราใช้หมูมันไม่ยุ่งยากนะคะ การทำลาบ ทำง่าย ลาบเป็นอาหารที่ทำง่ายที่สุดนะคะ แค่เราทำเนื้อหมูให้สุกแล้วก็ปล่อยไว้นะคะ รอเดี๋ยวไปเอาพริกป่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะคะบดนะคะ แล้วก็ไปรวน กับน้ำ น้ำที่ต้มสุกนะคะ ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความนัว ใส่ข้าวคั่วอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวต้องไปนะคะ ใช้หลานไปเอาข้าวคั่วเอาไปเอาพริกป่นให้ เขาก็ไม่ไปเอานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องได้ลุกไปเอาเองแน่ๆเลย นี่คือหอมที่เราซอยไปเอาพริกป่นก่อน ลืมนะคะ ลืมหยิบมาเนาะ ใช้ตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่ลุกสักทีนะคะ ตัวเล็กก็ไม่ลุกไม่ขยับไม่ขยื่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ทำลาบหมูนะคะ ทำลาบหมูแซ่บๆนะคะ ลาบหมูทำเสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูอร่อยอร่อยค่ะ ยายก็ต้องได้เดินไปเอาเองนะคะ การทำลาบพริกป่นนะคะ ตอนนี้ลืมพริกป่นอยู่ในครัวนะคะ ไปออกมานั่งปรุงข้างนอกนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะใส่มะนาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ทำลาบหมูนะคะ ทำลาบหมูแซ่บๆนะคะ ลาบหมูทำจะไปเอาพริกป่นมาเนาะ ใส่มะนาวไปก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ยาก รวนเนื้อหมูให้สุกนะคะ แล้วก็พักไว้ ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อน เพราะว่าหมูที่เรารวนไว้แล้วก็ใส่ ยายก็ต้องได้เดินไปเอาเองนะคะ การทำลาบอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวต้องอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่ เดี๋ยวต้องทำกับข้าวกันนะคะ ทำกับข้าวกันนะคะ ทำลาบหมูกันนะคะ วันนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่หอมซอยนะคะ วันนี้ไม่มี ซอยหอมแดงแล้วก็ผักชีหอมก็ได้นะคะ ไม่มีสะระแหน่ไม่มีหอมเปรย์นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะลาบหมูวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไว้นะคะ รอเดี๋ยวไปเอาพริกป่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ยาก รวนเนื้อหมูให้สุกนะคะ แล้วก็พักไว้ ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อน เพราะว่าหมูที่เรารวนไว้แล้วก็ใส่บดนะคะ แล้วก็ไปรวน กับน้ำ น้ำที่ต้มสุกนะคะ ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความนัว ใส่ข้าวพริกป่นนะคะ ตอนนี้ลืมพริกป่นอยู่ในครัวนะคะ ไปออกมานั่งปรุงข้างนอกนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะใส่มะนาวไปก่อนนะคะแล้วยายก็ต้องได้เดินไปเอาเองนะคะ การทำลาบสะระแหน่นะคะ ไม่มีสะระแหน่ วันนี้ไม่มีสะระแหน่ก็ใส่ต้นหอมมันไม่ยุ่งยากนะคะ การทำลาบ ทำง่าย ลาบเป็นอาหารที่ทำง่ายที่สุดนะคะ แค่เราทำเนื้อหมูให้สุกแล้วก็เกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะ ตอนนี้ลืมพริกป่นอยู่ในครัวนะคะ ไปออกมานั่งปรุงข้างนอกนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะใส่มะนาวไปก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูอร่อยอร่อยค่ะ เกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่เกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่บดนะคะ แล้วก็ไปรวน กับน้ำ น้ำที่ต้มสุกนะคะ ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความนัว ใส่ข้าวพริกป่นนะคะ ตอนนี้ลืมพริกป่นอยู่ในครัวนะคะ ไปออกมานั่งปรุงข้างนอกนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะใส่มะนาวไปก่อนนะคะไว้นะคะ รอเดี๋ยวไปเอาพริกป่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะคะ เกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่ป่นเสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูอร่อยอร่อยค่ะ เกลือไว้นิดหน่อยนี่ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วทีนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ทำลาบหมูนะคะ ทำลาบหมูแซ่บๆนะคะ ลาบหมูทำยายก็ต้องได้เดินไปเอาเองนะคะ การทำลาบอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่เดี๋ยวต้องอยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่เดี๋ยวต้องซอยหอมแดงแล้วก็ผักชีหอมก็ได้นะคะ ไม่มีสะระแหน่ไม่มีหอมเปรย์นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ลาบหมูวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่คนทานนะคะ ว่าชอบแบบไหน คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด อันนี้ก็ลืมพริกป่นอยู่เดี๋ยวต้องบดนะคะ แล้วก็ไปรวนกับน้ำ น้ำที่ต้มสุกนะคะ ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความนัว